สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ วันนี้ พี่จอยมีผลไม้มาฝากสามสาวด้วยนะคะ หลังจากที่ ไปลงสับปะรดมาก็ได้ของแถมมาก็คือติดไม้ติดมือมา เรามาดูกันเลยค่ะ นี่ ลูกนี้นะคะ วันนี้จะมาทำเมนู อะไร เรา ไปติดตามพี่จอยเลยค่ะ มาเลยค่ะ ก่อนอื่น เดี๋ยวเราล้างก่อนนะคะ นี่ สับปะรดนะคะ แตงโม กล้วยกล้วย อ่า หลังจากที่ล้างให้มันสะอาดแล้ว เดี๋ยวควานจอยก็จะมาประกอบเลย นี่นะคะ ล้างมีดก่อน
อืมน้ำลายแตก
ชื่ออะไร ปาด พันแข้งพันขา โอ้ไม่เหลือง บอกให้น้ำบ่ ตามด้วย ปาด โอ้ รู้สึกว่ากะละมังมันจะน้อยไปหรือเปล่าคะ ตามด้วยนี่เลย อ๋อ แล้วควานจอยขอใช้มือเลยนะคะเพราะว่า รู้สึกมันจะเล็กไป เดี๋ยวเกลือมันจะไม่ทั่วถึงนะคะ F เอฟ ซี เอ่อรู้หรือยังคะว่าควานจอยทำอะไร เอาใส่เกลืออีกนะคะ ถ้าเราใส่เยอะอาจจะเค็มได้ก็พอประมาณเนาะ โอ้ สลัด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 ให้มันเข้ากับเกลือนะคะ อันนี้เหลืองอ๋อยเลย อ่า แล้วเรามาดูกันนะคะนี่ เฉลยเลยไหม ควานจอยเฉลยเลยนะคะ ย่ำผลไม้เด้อร้อยกับร้อย อันนี้ก็ไปฝากซ้ำเช้ากันเราไปตามแหลกกันเลยค่ะมาแล้วมา อ้าวตัวไหนจ้า จำป้อนจอดน้ำขาหลังโอ้ขาหลังขาหลังขาหลังโอ้ย โอ้ อ้าว แซ่บบ่ อ้าวตามด้วยแตงโม กล้วยกล้วยโอ้น้ำค้างนี่ฟังเสียงเราไม่ดาว อ้าว อ่าตามด้วยกล้วยกล้วยกล้วยโดนเกลือนะจะเป็นไงโอ้แซ่บโอ้ แม่ดาวบอกว่าแซ่บนะ อ้าว เดี๋ยวไปให้น้องก่อนให้น้อง โอ้ย เอา
ไปหามา เช้านี้เกิดเมื่อเช้านี้มาจากไหน
อ่าน้ำพริกเองเลย น้ำพริกกินเอง พริกกินเองจะ โอ้ เอาน้องอ่ะ เดี๋ยวสับปะรดด้วยน้ำพริกก่อน
งา
โอ้
งาอะไร
อ่ะกล้วยด้วยน้ำพริกกล้วยด้วยกล้วยกล้วยโอ้
ยายตอนนั้นไปไหนมานะ อ๋อไม่ใช่
อ่า ก่อนแล้วก็เต้นเต้นเต้นให้ดูด้วยเต้นด้วย เต้นด้วยอะไรโอ้ดู โอ้แสดงว่าขออีกอร่อยนะครับ หมดเลยค่ะ น้ำทิพย์บอกว่าขออีก
น้ำทิพย์ถามว่าหมดยังนะคะ ขู่กินนะคะ เจ้าน้ำทิพย์
โอ้ ดูแม่ดาวก็จะรู้สึกว่าเป็นไรเหรอลูก ของแปลกนะ ไม่เคยทำให้กินมาก่อนอันนี้ครั้งแรกนะคะเป็นยำผลไม้ยำรวม แซ่บหลาย
แสบลายจนห่องน้ำถ่วยเลย
โอ้ยจังหู้
โอ้เจ้าน้ำทิพย์นี่ห่องน้ำถ่วยเลยนะคะ คือแบบ ทำไมมันมีน้อยจังอะ มันยังไม่พออิ่มเลยขออีกได้ไหมแบบคือเสียงคำรามร้องกินอีกรอบนะคะ พอได้อีกสักถ้วยไหมคะ
อ่าได้อยู่นะคะสักถ้วยหนึ่งนี่ได้นี่
ได้ได้สักถ้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้เจ้า
โอ้
เจ้าน้ำทิพย์คือนะคะ เมื่อกี้คือถือถ้วยหนีแล้วแบบ คือคำรามเลยนะคะ นี่คืออาการของเจ้าน้ำทิพย์ที่แบบ ขอกินนะคะ ขู่กิน
เจ้าน้ำทิพย์นี่โอ้ มีเสียงตามท้ายมาด้วยควานจอยเลยจัดให้สองกะละมัง แสดงว่าอร่อยนะเนี่ย ควานจอยก็จะทำตามอัตภาพนะคะถ้ามีคะแนนเยอะควานจอยก็จะทำให้บ่อยให้สาวๆได้กินรสชาติแบบนี้บ่อยนะคะถ้าไม่มีก็ ถูๆไถๆนะคะ
เหมือนกันเลย
อันนี้รอบสองแล้ว
โชคดีก็อยากมีส่วนร่วมนะคะ
โอ้ยโชคดีเดี๋ยวลูก เดี๋ยวน้ำ
ไปค่ะ
ไปทีนี้ เกลือมันอาจจะไอ้นี่ก็เดี๋ยว
มันคือสับปะรดนี้ตาย
ตัวไหนบอกน้ำขาลังน้ำอยู่ทั่วน้ำ one two three น้ำทิพย์น้ำขาลังนั่นน้ำทิพย์ยกน้ำยก
น้ำทิพย์น้ำทิพย์ยังไม่ทำนะคะ เจ้าน้ำทิพย์
น้ำทิพย์ยกขาลังยกขาลัง โอ้
มีแต่เจ้าน้ำค้างนะคะที่ทำ นี่ก็จานที่สองแล้วนะคะ เนื่องจากจานแรกนะคะ เจ้าน้ำทิพย์ มีการ ร้องค่ะ ร้องขอกินอีกรอบนะคะ ขู่คำรามนะคะ เจ้าน้ำทิพย์นี่หวงเลยนะคะ รู้แล้วนะคะว่าเป็นของหนู หนูจะแบบ มันกินกะละมังไม่ได้ลูก มันกินกะละมังไม่ได้ หมดแล้วนะคะ วันนี้ก็ปาร์ตี้ยำผลไม้รวมกันนะคะ เมนูแสนอร่อยของสามสาวนะคะ มื้อนี้
หมดเลยค่ะ เกลี้ยงเลยค่ะดู
นี่นะคะ ก็เป็นบรรยากาศของสามสาวดาวซิ่งนะคะ ที่อยู่เฉพาะกกหลักนะคะ เราก็จะหาอะไรให้เขาทำบ้างเป็นการคลายเครียดนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถพาเขาไปเดินทุ่งไปไหนได้ได้พร้อมกันนะคะ ทั้งสามเชือก เพราะเรามีแค่ควานหนึ่งคนนะคะ ถ้าไปหนึ่งเชือก สองเชือกอยู่ตรงนี้ก็ต้องร้องหากันนะคะ เราก็เลยต้องมีกิจกรรมให้เขาได้ร่วมทำร่วมกันนะคะ เพื่อเป็นการคลายเครียดสำหรับช้างทั้งสามเชือกเนาะ เพราะว่าเขาเป็นช้างสามแม่ลูกนะคะ เขาจะไม่ทำร้ายกันแล้วก็อยู่ด้วยกันได้นะคะ ก็ฝาก ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เราด้วยนะคะ หนึ่งคอมเมนต์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ นะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ